สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งยายต๊ะมาแล้วจ้า เพื่อนๆมา ของเหลือจากเมียฝรั่งชนบท <laughs> เมียฝรั่งชนบท เขาทำคลิปไปเก็บผัก ไปเก็บผักตำส้มตำด้วยอะไรด้วยกินด้วย มันก็เลยแบบ มันยาว <laughs> มันยาวก็เลยแบ่งมาให้เมียฝรั่งยายต๊ะกิน เนาะทำพามากินก่อน เมียฝรั่งชนบทกว่าจะได้โหยต้องไปเก็บผักเก็บอะไรเราไม่เป็นไรเรามานั่งกินเลยตำหัวระดิษจะพามานั่ง กินชมวิวเอาบรรยากาศสักหน่อย ข้างบ้านตัดหญ้าไส้กรอกเอาออกมาจากตู้แช่แข็ง เอาออกมาก็ต้มกุ้ง ต้มกุ้งเสร็จแล้วก็เอาลงหม้อ <laughs> ลวกแล้วก็เอาไปทอดนั่งเลี้ยงไก่นะเนี่ยอืมมีขิงมีพริกทอดอร่อยเวอร์กินได้นิดเดียวเอง เมื่อกี้นะ เพราะว่ามันคลิปมันยาวเพื่อนๆก็เลยเสียดายมานั่งกินว่าจะไลฟ์สดก็กลัวมันมาไม่ถึงไส้กรอกอร่อยอร่อยเดี๋ยวจะทำอีกอืมปลูกเมื่อวานวันนี้ได้กินแล้ว เออ <laughs> ปลูกเมื่อวานวันนี้ได้เก็บกินแล้วเผ็ดอีกต่างหาก อืมผักชีลาว อยากกิน ขนมจีนน้ำยาเด้ อืม โอ้ยไม่มีเส้นละ ไม่มีเส้นมะละกอแล้ว อืม อืม เผ็ด ทำไมมันวูบวาบวูบวาบแสง ฮะ เผ็ด อ้ายเผ็ดเผ็ด ไปไม่ไหว ไปไม่ไหวแล้วเผ็ดเพื่อนๆไป พอละ เดี๋ยวค่อยกินต่อ อืม ไป ตอนตำเราไปดูช่องยายต๊ะเด้อ ยายต๊ะชนบท <laughs> ช่อง